บทความจากคุณดอย ข้อความจากเมตายา ตอนที่ สิบสอง ฉันคือเมตายา เพราะฉันไม่มีตัวตน ฉันจึงมีความบริสุทธิ์ เพราะฉันเป็นความรู้ ฉันจึงรู้ทุกอย่าง เพราะฉันคือพื้นที่ว่างที่รองรับความไม่ว่าง ฉันจึงเป็นทุกสรรพสิ่ง เพราะฉันคือนามธรรมที่กำหนดความเป็นรูปธรรม ฉันจึงเป็นผู้สร้าง การที่เธอสามารถตระหนักรู้ในความเป็นฉันได้อย่างสมบูรณ์ นั้นจึงเท่ากับเธอได้กลับมาเป็นฉัน ดวงตาของเธอจึงเปิดกว้างจากการเห็นที่บริสุทธิ์ เธอจึงกลายเป็นความรู้โดยที่ไม่ต้องรู้ เธอจึงกลายเป็นปัญญาโดยไม่ต้องแสวงหาปัญญา เธอรู้ไหมว่าเธอคือสิ่งที่ฉันรักมากที่สุด ฉันสร้างเธอจากความเป็นฉัน เธอคือภาพฉายของฉัน ฉันสร้างเธอให้มีศักยภาพดุจเดียวกับฉัน เธอคือความบริสุทธิ์ เธอคือมหาเมตตาที่ไร้ขอบเขต สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างเธอกับฉันคือ ขณะนี้เธอมีความเป็นรูปธรรม เธอมีร่างกายที่จับต้องได้ เธอมีชีวิตที่เหมือนกับชีวิตของฉัน เพียงแต่เป็นชีวิตที่เอาไว้ดูแลร่างกายของเธอ เป็นชีวิตที่ทำหน้าที่ปกป้องตัวเธอเพื่อที่เธอจะดำรงอยู่บนโลกได้อย่างปลอดภัย เธอมีความรู้สึกนึกคิดที่เป็นของเธอ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้แก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า เอาไว้ใช้ประเมินสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เอาไว้ระแวงระวังสิ่งต่างๆที่จะเป็นอันตราย ด้วยเหตุนี้เอง เธอจึงเหมือนถูกตัดขาดจากฉัน หรือหลงลืมความเป็นฉัน ดังนั้นหากเธอปรารถนาจะกลับมาเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน หรือกลับมามีศักยภาพที่เป็นคุณสมบัติเดิมแท้ เพียงแค่เธอกลับมาเห็นความรู้สึกของเธอ กลับมาเห็นความคิดของเธอ ไม่ว่าความรู้สึกนั้นจะทุกข์หรือสุข ไม่ว่าความคิดนั้นจะดีหรือเลว ขอเพียงเธอมองเห็นมัน เพราะเมื่อไรที่เธอเห็นนั้นเท่ากับว่าเธอได้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน เพราะเธอได้เห็นตัวเธอจากสายตาของฉัน และในบันดลที่เธอแยกตัวออกจากตัวเธอ และกลายเป็นฉัน เธอจึงกลายเป็นผู้ที่รู้ที่จะแยกออกจากสิ่งที่ถูก เธอจึงกลายเป็นความบริสุทธิ์ที่อยู่เหนือความไม่บริสุทธิ์ เธอจึงกลายเป็นนามธรรมที่มีอำนาจกำหนดความเป็นรูปธรรม เธอจึงกลายเป็นผู้สร้างตามความประสงค์ของฉัน เธอจึงกลายเป็นมือ เป็นแขน เป็นขาของฉัน และนับจากนี้ฉันจึงกลายเป็นปัญญาอันสูงสุดของเธอ เมตายา ครับ ฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อสิ่งใด ผิดพลาดประการใด ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจฉุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ